สบายดีพี่น้องสบายดียามแลง พบพ้อกับสอง สาว แพงยามแลงเนาะพี่น้อง ยามเช้ายามเพลยามเที่ยงโอ้ยแดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนฮ้อนเมื่อย เนาะสงสัยอัน ถ้ามันฮ้อนหลายเลยสิเมื่อยพี่น้องสงสัยอันความมันกับ ไอ้ไขมันกับความดันเนาะพี่น้อง
มัน ใส่ความมัน
สาว แพงก็เลยมายามแลงเอาเนาะมาหาป้าเมา ว่าสิมา เบิ่งเพิ่นกับผู้บ่าวมาบ่ทันซ้ำ
มันแรงกับผมก็ออกไปแล้วเพิ่นเลิกแล้ว
มามาเบิ่งป้าเมาทำงานเลยนะพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เย็บสินหรือเย็บเสือเอ่ย
ยิบสิสิ่งเขาเจ้ามาสอบใหม่น่ะ
เออ
นุ่งอยู่ไสกับบ่คักคือป้าเมาว่าซ่าน
เฮ้ย
นี่ก็สะ
งานแก้กันมันก็ยากกว่างานใหม่เลยเลยเนี่ย
แม่นลื้อมาลื้อใหม่นี่เพราะว่า ก้าวน่ะผ่าก้าวน่ะบ่คุ้งพื้นก็ยังยิบใส่มันหลุดหลุดออกเบิด้
โอ
นี่ได้สาบ
ผ่าก้าวบ่อนบ่ทอพื้น
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงพื้นก็ยังยิบใส่ มันหลุดหลุดออกข้างในน่ะ
อ่ะ
กะกับนุ่งบ่ม่วนอีกแล้วว่ะ
ผ่าก้าวนะคะมันบ่ถึงพื้นมันบ่ให้ยิบใส่เบื่อย มันรุดบ่
เฮาก็ต่อใส่แล้วเว้ย
ต่อใส่ได้บ่
ต่อใส่ได้แล้วต่อแล้วก็อัดเข้าไปนี่
โอ
ตีน้นี่กันนี่นะป้าเมาคันลือมันสิลำบาก
พี่น้อง ฉินบันใดนี่
นะ ตีนกะ สิบ้านนะบอก
เออ
เฮียเฮียสีนี่ อันนี้ก็ปกติเขากับ เขาใส่ผ้าก้าวนี่เขาสีอันเขาหมักง่ายนะเขาสิเปื้อเปื้อใส่เลย ปัดเวลาเขาสักหน้าไปรถไปมันสิกัวออกมันสิรุดออก เขาก็ต้องลื้อแล้วก็ยิบ ยิบต่อให้เขาเจ้าใหม่อันนี้เขาบ่ต่อนี่เด้นี่ แต่มันเห็ดแล้วมันลื้อยากป้าเมาก็เลยซอยไว้
อืม
ซอยเบิดซองค่ะเลยบ่ให้มันหลุด โอ้เขาคือเห็ดแนวนี้ว่ะ สร้างใหญ่ได้ว่าสันหักนี่ แต่บ่ฮู้ว่าสร้างทางใดเนาะบ่จักเพิ่นว่าสร้างใหญ่คือกันหักบ่คักคือเจ้าว่าซั่น้
โอ
มาลื้อใหม่
เจ้าว่ายิบอยู่ในเมืองคันว่าสร้างใหญ่
บ่ฮู้
อันอันปกตินะ สับนะมันต่อใส่กันได้เบื่อย
มันก็ต้องให้มันถึงแล้วอันนี้ผัด อันนี้มันบ่ถึงเนาะมันบ่ถึงบัด
บ่ถึงไปยิบใส่มันก็รุด
มันก็รุดแล้วผัดเฮาสักน้ำนี่เด้นี่ก็เลยต่อให้มันถึงกันนี่
อื ม โอ้ผ่าสับดำๆนี่
นี่ แม่น
เฮาเนี่ยอันน่ะผ่าอัดก้าวที่เขาอัดสินมาแลนสีกออกนะ
นี่ผ่าก้าวนี่ผ่าก้าวคือกัน ผ่าก้าวบ่ถึงพื้นบัดไปยิบ ยิบมันก็รุดออกแล้วเนาะมันบ่ถึงเลย นี่ป้าเมาเลยต่อใส่ใหม่นี่ บัดทีนี้สินมันก็มีจำกัดความเลิกของมันมีจำกัด คันบ่มีจำกัดเฮาก็ยับขึ้นได้อันนี้มันยับบ่ได้มันเบิดเท่านี้
ป้าเมากินข้าวกับหยังแมลงนี่
แรงจะสิกินกับหยังวะ ยังบ่จักแนวสิกิน
อีร้อยน่ะเมื่อเอาแมงขนุนน้ำยาหญ้าขุดแมงขนุนให้
โอ้ โอ้
บอกว่าร้อยไปสวนหญ้าขุดแมงขนุนไปขุดน้ำหญ้าเด้อเฮาขุดบ่เป็น
บ่ทันมีละหวกบ่
<laughs> อ้าว บ่เป็นก็ไปเฮียนขุดติล่ะ
บ่ บ่บ่ทันมีละหวกบ่น้องตัวนั้นน่ะน้องหญ้า
ยังยัง ยัง
เออ
อันขุดบ่เป็นก็ไปเฮียนขุดติว่าไผสิเป็นตั้งแต่เกิดก็เลยว่าเอาให้เพิ่นบ่นะอีร้อยขุดบ่เป็นเพิ่นเมื่อเอาดีกว่าเพิ่น <laughs> เมื่อเอาน้ำยาเนาะหญ้ามันทางน้อยปังหมดแล้ว
เฮาสองปีน่ะ งานน้ำหญ้า หญ้าเพิ่น หญ้าคิงเพิ่น
ได้หลายเติบ
บ้านหญ้าเพิ่นอยู่ป่าเด้
แปลกดอกกระเจียวเขตเฮามันบ่
สาว มันดับเนาะ
มันมันบ่เป็นมานี่หกเจ็ดปีแล้วเนาะเอ้ย
แม่น
กูว่าบ่จักอุ้ยตั้งแต่อีพ่อเสียพุ่นนะสิบปีเลย
มันดับเขาขุดหัวมัน เขาเขาขุดหัวมันมันดับ
ดอกกระเจียวเขตอันบ้านสะแพงน่ะดับนะพี่น้อง
แม่น แต่ปลาเมาเล็กน้อยละลาย
ข้าจะกินน่ะซื้อกิน
นี่มันถึงละบาดนี่ ถึงละต่อมันกับบรุษ ก็มันนี่อีก
หมออันขี้ไหไปใส่
ที่หายเงินเขางานเลื่อนเลย
อยู่ในเฮือนนะ
เนี่ย เพิ่นก่อแล้วแต่เว้นมือนี่เบาที่
กิน
พอดีอัน แล้วงานเลย เพราะว่าห้องนะป้าเมาเปลี่ยนแผนใหม่สิให้เคยเฒ่าอัน เฮ็ดประตูให้
ประ
ทางไปทางเฮือนอะไรนะ
ประตูแบบได้เลื่อน
เลื่อนเพื่อมัน
เออ
ใส่ขิงเอาเพื่อมีงะมีแบบมีงานอย่างหากันมันจะง่าย
ก็แม่นเลย
ค่ะมันเดินแคบนะ คิดไว้ว่าแนวนั้น
เอ้า อันอันจงประตูเลื่อนไว้เลย คือปองน้อยๆนะ
บ่ได้น้อยล้ม อันสองเมตรอันเมตรกลัวเมตรกลัวเมตรครึ่งนี่ล่ะ
เออ
จงประตูบัดทางไปหาปานวลกระจง ทางหลังบ้านกระจง แล้วก็ทางหน้า
โอ้ยไปตาสิหนุ่มบ่ม่วนแพ้นี่แข็งขะเยอะ
แค่ไหม นี่สินเขาเจ้าตัดมาแล้วนี่เป็นยังจังบ่ม่วนนี่คือตัดตัดหัวเหลึกเกินไปนุ่งบ่ม่วนมันฮี่แบบนี้ นี่ มันสิได้ความเลิกบ่ซ้ำเก่าเพราะว่าป้าเมาสิตัดออกจักหน่อย
อืม
เพราะว่านี่เขาเจ้าเขาเจ้า เขาเจ้ากระตัดหัวมันนี่ออก
คันอันสินคันมันหักกระโพกหนุ่งบ่ได้ม่วนได้
มันหิวแม่นมันหิวนี่
คันมันหิวกระโพกนะนุ่งบ่ม่วน
มันหิวแล้วมันหนีบสะโพกพร้อมสินพื้นนี่ป้าเมาตรวจมึงแล้วเลยลื้อใหม่เบิดเลยนี่ เพราะว่าเราเป็น
อันบอกเพิ่นบ่ว่าสิรื้อใหม่เบิด
เอ้ากับเพิ่น กับเพิ่นนั่นแหละให้เอามาลื้อ
หรือว่าเพิ่นแล้วแต่สิเฮ็ด เออแล้วแต่สิเฮ็ด
เพิ่นว่าสินคอยฮะ นุ่งบ่ม่วนบ่ม่วนเพิ่นว่าสินใหม่ คอยอยากเอามาลื้อน้ำเจ้าได้บ่ได้ว่ะ มันนุ่งบ่ม่วนสร้างใหญ่ได้หักนุ่งบ่ม่วนคือเจ้าว่าซะ ป้าทุ
อืม
ลูกค้าค้าประจำ ก็เลยหับมันแก้ให้เพิ่นนะคันค้าประจำ
เบิ่งอัน เบิ่งป้าเมาเลยสิเบิ่งบริเวณหัวนะพี่น้องมามื้อนี้บ่เพาะผู้บ่าว เนาะ
บ่าวเมื่อแล้ว
ผู้บ่าวเมื่อแล้วสะเพกมาค่ำเกิน
ตื่นเด้อฉันอยากเห็นเด้อ
เฮาก็เบิ่งบริเวณ เฮือนป้าเมานะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าขี้เข็บบ่ครบเพิ่นน่ะแล้ว แล้วสองมื้อแล้วบ่จัก หยุดงานสองมื้อนะพี่น้องขี้เข็บครบ แล้วก็อัน ป้าเมามีแผนสิให้อันผู้บ่าวมาเฮ็ดอัน คอกถ่านให้อีกพี่น้องเอ้ย คนมักลวงมักลายก็บ่ใส่เนาะใส่ผู้เดียวนี่ว่าซะ เออนี่เด้เพิ่นสิไว้เฮ็ดประตูนะพี่น้อง ประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกฮะอันนี้ทะลุกับเพื่อนอา เพื่อนอะไรนี่เด้ <coughs> น้องน้ำไข่เด้ลูกอ่ะนะ ไข่บ่ ปลาไข่คือตุ่มผ้าห่มอ่ะนะ หนาวบ่ ปลาอากาศ อากาศเบิ่งร้อนๆได้จังว่าหนาวบาดนี้
แม่สิซื้อกินไข่
กินข้าวเออกินยาแล้วลูก แม่ใหญ่ไล่หายาให้กินแล้ว
มันสีเศร้า
มันสีเศร้าๆได้กินยาอยู่บ่
นอนตุกพวกเบิดมือได้มื้อนี้
<coughs> อาบ่ฮู้บ่จัก ไข่ได้จังบ่บอกแม่ใหญ่บ่นั่นน่ะ นอนอยู่อาเขาจักไปใส่
นางก็บ่ไหวเบิ่งกินน้องมีแต่มันนอนนอนเฒ่าน้องก็รับ นอนเฒ่าน้ำน้องหนึ่งก็รับ
เออ ว่าอันว่าน้องอัน ว่าร้านเผาลูกให้กะรับว่าซะ บ่ได้ใบเบิ่งคิงร้านละฮะ <coughs> สาวแพงบอก สาวบัวไข่เลยเนาะให้เอายาให้ น้องน้ำกิน มาเบิ่งควายนะบัดนี้ บ่เห็นดนล่ะ คิดฮอดควายอยู่สาวแพงกะ แต่ว่ามันลำบาก ในการไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง บ่มีดินบ่มีเดินเลี้ยง มีแต่ไหนาเนาะ ไปใส่อันน่ะไปใส่
สมภาน้องอันได้อีเลย
อันนี้ควายอาเนาะพี่น้อง เก่งอะลิอามีทั้งงัวทั้งควาย อาอุ่นเนาะพี่น้องแม่อันเจตู้เย็น งัวเพิ่นก็มีควายเพิ่นก็มี หน้าเพิ่นก็หลายถง สองผัวเมียกับแม่ใหญ่เนี่ยเฮ็ดหน้าตั้งสองสามถง เก่งอลีอลอ ผูกควายเถิกก็สองโต แล้วก็ไก่ โอ้ไก่เพิ่นก็หลาย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้กุ๊ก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 โอ้ หลายเติบ หลายกว่าไก่เฮาได้บัดนี้ ไก่เฮาจับไปขายไปแล้วได้นี่ จับไปขายได้เงินเท่าได้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งบัดเอาไปแปลงรถเบิดซ้ำ เนาะอัน เอาไปเสกน้ำยาแอร์รถไฟมันอัน ตัวหลอกมันบ่หลอกเนาะพี่น้องเอาไปเสกเอาไปอันน่ะพอดีเบิด เบิดคือจะว่าเบิด สี่พัน ทั้งเสกแอร์ทั้งเติมน้ำยาทั้ง แปลงตัวหลอกมัน เงินไข่ไก่ล้านไฟเบิด เอามายังอ่ะนะมายัง มายังลูกพาอยู่เฮือน แม่เอ้ยแม่เอ้ยอยู่ อ้าวดิวเอ้ย ดิวน้องเน่นมาเอาน้องดิวน้ำนอนไข่เห็ดเขารออยู่ อีนางว่ามันไข่แน่แล้วจ้ะ ถามเพิ่นก็ว่าไข่แน่ละ
ไปมาเอาจังหวัดใจเลย
อ้าวเลาะเบิ่งคุ้มไต่เนาะพี่น้องมื้อนี้ สะแพงก็สิได้เมื่อก่อน จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ สบายดีสบายดี โอ้ยว่าสิบ่ได้เห็นหน้าคนขี่หายเอายาให้ร้านกินแน่ นอนขอรอกะว่ามันนอนเผาน้อง
พี่น้อง
เฮ้ย ไอ้สั่งพลังหน่อยดิเด้ เฮิน
สบายดีป้าลุงสบายดีพ่อปู่แม่ตู
ไปตาสั่งดิ โอ้ยไปตาสั่งดิโอ้ย
้
หนึ่ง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  หนึ่ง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 
เหลือม
อะดึงดึง
เหนียว
อะดึงดึงดึง
อาบน้ำ หอน
เบิ่งสิหอมแก้มมันกันหอมแก้มมันกันอ่ะอ่ะปลาลุงหอมแก้มอึ๊บจึบนี่ มาหน่อย
เงียบเงียบวะ
มาหน่อย
อาจจะเอ๊ะ
มาหน่อย
อาจจะเอ๊ะ อาจจะเอ๊ะ อะดึงตะดึงดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึงตะดึงดึง
เป็นตาสั่งเมื่อวานนี้เอื้อยอุ้มเพิ่นบ่ได้หายได้วาน
วะ
อะจ๊ะเอ๋
มาดูลายสิ้นบ่จือหนาบ่
จ๊ะเอ๋
ฮะ
จ๊ะเอ๋
จือหนาบ่
เอ้ย